กลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Murder Drones หลังจากที่ป๋า Reaction อี พี หนึ่ง ไปนะครับ ก็มีหลายๆคนบอกเลยว่า React ต่อเลย React ต่อเลย แล้วป๋าคือใครที่จะต้องขัดใจพวกคุณ ก็ React กันต่อเลยสิครับ
เราจะต้องล้างการเดินทางสุดไร้ประโยชน์ของเธอ
ฮะ
แล้วเอาเสื้อมาจากที่ไหน แต่งตัวแบบนี้เนี่ย หน้าขนลุก
ตัวละครลับเหรอทุกคน นี่มันบ้านแดกคูล่าชัดๆว้าย
โอ้ ผมผมผมขอโทษ
เออไม่เป็นไรฉันผิดเองค่ะ
เอาสปาร์กกันแล้ว อุ้ยเขินอุ้ยอ้าว
เร็วเข้าไอ้พวกโง่ไง เทสซา
อ๋อนี่คือพวกเอ็นนี่ใช่ไหม
โอ้ไม่ คนใหม่อีกหรือไง
อ๋อ ก่อนจะเป็น Murder Drone เขาก็เป็นหุ่นธรรมดามาก่อน
เอ็นเข้ามาดูนี่หน่อยได้ไหม
โว้ว อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
นั่นมันแปลกมากเลยนะ ใหญ่พิลึก
ช่วยเหอะทั้งหมดนี่เป็นความผิดของเธอ
ฉันไม่เคยเจอสัญลักษณ์นี้มาก่อน อยากจะลองสูตรหายหน่อยไหม
เธอเจออะไรอ่ะเออ
นายรู้ไหมว่านั่นเป็นหมวกนักบิน
ฉันเป็นนักบินเหรอนั่นโคตรเท่ทำพังมันหมดทุกอย่างเลยนักบินอวกาศเฟี้ยวตั้งแต่เกิดเลยแฮะ
อะไรวะ
พูดถึงเรื่องการขับยานไปพื้นโลกแล้วน่ะเราแน่ใจเหรอว่าการฆ่ามนุษย์ทุกคนน่ะเป็นเอ่อศีลธรรม
มนุษย์ส่งพวกแกมาโดยที่ไม่ได้บอกอะไรเลย และยัง format ความทรงจำของนายเป็นซุป ถึงพวกเขาจะเคยเจรจากับเราในอดีต แต่ไม่ใช่ว่าพวกเขาพยายามเจรจากับแม่ฉัน
เขาเปลี่ยนแปลงโลกนี้ต่างหาก มนุษย์ตั้งโปรแกรมเพื่อให้เราแก้ปัญหา คิดว่าเบื้องหลังของพวกเธอมันเป็นโลกสวยหรูมากหรือไง ก็เธอออกจะเป็นคนไร้เดียงสาน่าซื่อขนาดนี้
ไม่เข้าใจจับ
เจได้รับคำสั่งมาจากใครบางคนน่ะ และถ้านั่นไม่ใช่คำสั่งของบริษัทแล้วก็แล้วใครเป็นคนสั่งอ่ะ แล้วได้ไงอ่ะ
เลิกมาขัดแผนการฆาตกรรมของฉันเถอะขอร้อง
เอ๊ะ
โอ้โหนะฮะ
งงละ เรียงไทม์ไลน์ไม่ถูก
แค่เราซ่อมเจ้าเครื่องนี่เป็นเพราะอาจจะเป็นความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่นี่ พอเข้าใจใช่ไหม อ่า โรบอเดอร์ห้าพัน
แฟรงค์
เออ งั้นเปิดไฟเอาไว้นะ เฮ้ย
จะทำงานยังไงอะมืดขนาดนี้
โอ้ยแสงไทยเข้าตา บันไดแค่นี้สูงเป็นกิโล เสียงอะไรอะ
สูงเป็นกิโล What What the hell
เออ เออ เออ
บางอย่างผิดปกติอุ้ย นั่นมันหัวใจ คนนี่ นี่มันร่างกายมนุษย์นี่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
อยู่ที่แบบตาอะไรวะเนี่ย
เออพูดเหมือนกันเลยอะไรวะเนี่ย แรง What
คุณดอแมนครับ คุณรู้ไหมว่าลูกสาวของคุณนะ ขาดเรียน
ใช่ เจ้าหนูนั่นกำลังทำโครงงานฆ่ามนุษย์ทุกคนอยู่เลยเหมือนฉันตอนเด็กๆเลยฮะ เด็กมันก็น่าจะมีเหตุผลของมันนั่นแหละ
คือพฤติกรรมของเธอมันค่อนข้างที่
ครับผมครับผม แกแดดตัวตึงแล้วก็เข้าใจถึงความเหนือธรรมชาติของประตูแหม่สมแล้วเกิดมาเป็นพ่อลูกกันเนี่ย
ดูภูมิใจในลูกตัวเอง
เอาล่ะ Uzi นั่งลงได้แล้ว
จวยดิ
Uzi เอ่อคืนความจำให้บราเดนได้แล้ว
จวยดิ เออเธอ ฉันเริ่มก่อนเอง และฉันมันโง่มาก
Uzi เธอต้องทำงานกับเพื่อนนะ
หลายคนต้องการฉันไปเขียนบันทึก
ไม่ไม่เลย ฉันมันหลงตัวเองอะ
แต่ยังไงก็จวยดิ
คือเธอมีปัญหาด้านการปรับตัวนะครับ โปรแกรมของเธออาจจะมีปัญหา แล้วแล้วที่บ้านเธอเป็นไงบ้าง
เออโทษทีนะ ผมหมายถึงเธอเนี่ยอาจจะเป็นตัวเองเล็กน้อยนะ แต่ว่ามีปัญหาเนี่ยนะ คือผมไม่ได้อยู่กับลูกมากนักเลยไม่รู้
อ๋อ
เออ
คุณนายโดแมนคะ มีอุบัติเหตุ เกิดขึ้นค่ะ
อ๋อฉันเหงื่อออกใครตั้งโปรแกรมวะเนี่ย
ไม่เป็นไรใช่ไหม Uzi
ฉันสบายดี ดีกว่านี้อีก ฉันคือพระเจ้า ไงไงแท็บ ขอบใจนะ
<laughs> แน่นอนสิเอ็นเอ็ม
แม่นอ้าย
เธอช่วยชีวิตฉันไว้เอ่อและฉันก็ไม่คิดว่าอาณานิคมจะเอาศพพวกนี้ทั้งหมดไปทิ้งหรอกนะ เอ่อยิ่งซ้ำยิ่งสับสนโดยเฉพาะกับไอ้
ชะตากรรมของฉันมันเกินกว่าที่จะกลับเข้าสู่สังคมอีกแล้วฉันกลับไปไม่ได้แล้ว
หมายถึงการหายตัวไปของศพอะนะแล้วก็ศพเพื่อนนักฆ่าเธอเหรอตอนที่ฉันไปเอาปืนเธอมาน่ะมันดูเหมือนว่าจะ คลานออกไปเลยอะ
เราคงเอาไปเก็บเองแหละมั้ง
โอ้ศพเมื่อกี้เหรอศพเมื่อกี้มันไม่ใช่มนุษย์ เหรอ
โอ้โรเบอร์ห้าพัน ฉันตามหายนายแทบแย่
ว่าไงทีมสนใจมาเข้าร่วมกันไหม
เขาหลอกกับนายยืนนิ่งๆแบบนั้นอ่าแถมยังความเล็ดถี่ต่ำอีก น่าสงสัย
ใช่
อืมก็ได้นะ
เอาละเสร็จโจร
โอ้ มันฉายภาพสามมิติหลอก ไม่ นี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย
การแสดงของนายไร้ที่ติเลยนะ
สนใจเข้ามาฝึกสอนกับฉันไหม
ฮ่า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  พวกเราคือปีศาจ
มันคือตัวอะไรอ่ะนอกจาก Murder Drone ก็มีปีศาจอีกเหรอ
โอ้ยินดีรับทัด โอ้เดี๋ยวก่อนเธอเด็กมีปัญหา
ตาลือเอ้ยนี่ว่าจะบอกแล้วว่าฉันดื้อที่ไม่มีเหตุผลน่ะ
หุ่นล้างเผ่าพันธุ์
ผมรู้สึกผิดแล้วอะไรเนี่ย ผม <laughs> ผมขอโทษ
โอ้ก็ได้แค่อย่าสร้างปัญหามันอีกเข้ามาได้เลยพวกทึม
เอ็นนี่มันคือไม่สมกับเป็น Murder Drone เลยนะปัญญาอ่อนมากเลย <laughs> ติ๊งตอง
เออไม่ใช่สิคอนอยู่ไหนอ่ะเพราะเขาให้เรามาเออ ไม่เคยดีเท่าไหร่เลยแฮะ
ประชุมผู้ปกครองครูมีบางอย่างที่เกี่ยวกับลูกสาวของเขาที่สำคัญนักสำคัญหนามากกว่าการที่จะมาสร้างประตูทางเดินนี่อีกเอ้ยเขียนเกิน
อีเออใช่ เออสักครู่เออใช่โอเคเมื่อกี้ก็จะอกแตกแล้วฮะ
เธอโอเคไหม Uzi
ฉันไม่เป็นไรอยู่ถามได้แล้ว
Uzi นี่ก็ขี้รำคาญนะ
มีอะไรตรงเครื่องวิทยาศาสตร์นั้นหรือเปล่าเช่นรอยนิ้วมือบ้างไหม
เอาแล้ว เอาแล้ว แล้ว ขนาดแก้วกาแฟยังเป็น ภาพสามมิติโฮโลแกรม
ผมหมายถึงคุณคงไม่คิดว่ามันเป็นการเลี้ยงดูของผมใช่ไหม ฉันจำเป็นต้องทิ้งลูกสาวสุดที่รักของฉันให้ตาย เป็นเพราะว่าเธอนั้นเบื่อการเรียนของแกและเด็กคนอื่นก็เบื่อเหมือนกันถ้าเกิดมึงยังว่าลูกกูอีกแล้วกูจะเอาประตูฟาดหน้ามึงไอ้เด็ก
คนอื่นๆอยู่ไหนอะ
Мертвые. Я смотрела, как они умирали.
หลอกกันเล่นใช่ไหมเนี่ยยายบ้าเอ้ย
เฮ้ยนี่ก็โฮโลแกรม
ผู้หญิงคนนั้นอะ สวยมากใช่ไหมคุณแม่จะไปเปิดให้เองค่ะ
อ้าวมันเห็นตัวเองนี่ใช่ไหมเมื่อกี้คือตัวมันเอง ยังจะไปเปิดอีก
พวกนายทำอย่างนั้น บ่อยหรือเปล่า
<laughs> ไม่อะถึงฉันจะกังวลมากนะแต่ก็ฉันก็กลัวมันแค่นิดเดียวเอง
เฮ้ยซี มาดูนี่หน่อยสิ
เฮ้ยนั่นมันตาพิเศษของเธอไม่ใช่เหรอ
อย่าพูดอย่างนั้น Absolute Server Reboot สิ่งเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับที่นายงอกหัวกลับมาใหม่ด้วยไหม
<laughs> จริงๆฉันไม่อยากรู้หรอกนะว่ามันทำงานไง
วัสดุใหม่ไม่สามารถดึงดูดวัสดุจากอากาศที่เบาบางได้ถ้าบาดแผลรุนแรงพอโปรแกรมแก้ปัญหานี้อาจจะเป็นโปรแกรมทำงานอัตโนมัติเพื่อเก็บข้อมูลก็ได้
อุ๊บก่อน
เอาแล้ว
เต็มตีน
The hell มีแม่นาคด้วยเหรอ มีแม่นาคด้วยใช่ไหม
เชี่ยได้
แม่นาค รถไฟ
เชี่ยนึกว่าตัวในเบอร์เซิร์ก
อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
ว้า ที่ปลาดาวกระจายด้วย
ฉันอยากได้ดาวนินจานั้นจัง
อุ้ย
เออ ไม่เป็นไรนะ
หยุดถามได้แล้วเอาแขนเลื่อยหน่อยได้บอ
เดนจิมาแล้วจ้ะ
เดนจิมาแล้วจ้ะ ก็นึกอยู่ตั้งนานเดนจิอะไร
โยโย่ว่าไงสวัสดีฉันเอง
อ่ะตายแล้วเหรออายุสั้นจัง
ฉันขอตำแหน่งตอนนี้ได้ไหม เออฉันได้ยินสำนักงานทันตแพทย์และฉันก็นั่งอยู่ที่สำนักงานทันตแพทย์นะนะฉันมาที่นี่เพื่อ ฟันของเธอ
แผนห่วยแตกมากๆเจทำไมแกดู
สวยมากคุณดูดีมากเจ
ไม่ไม่พวกเดี๋ยวก่อนมันคือฉันจริงๆนั่นมันใช่
มันใช่ดาวนินจาใช่ไหมนะ
เตะดาวกระจาย โอ้ยังไม่ตาย
ยังรอดอยู่เว้ยเฮ้ยขอบคุณมากคิดถูกเลยที่ฉันไปทำบุญที่วัดสุทัศน์นะ ฉันเป็นเด็กแนวนะเว้ย
ฉันเป็นเด็กแนวนะเว้ย เอ้า กลัวเด็กแนวอ่ะ
ไหนๆก็พวกเรายุ่งกันอยู่แล้วงั้นก็ช่างมันเถอะ
เสียงอะไรวะนั่นเจ
โอ้เจไม่ได้อยู่ที่นี่ เรากำลังพยายามซ่อมแซม host เจตามคำสั่งของเรา
งั้นแกก็เป็นโปรแกรม
ยิ่งกว่านั้นอีกคุณจะเป็นหุ่นเชิดที่น่ารักของเรา มันทำร้ายความรู้สึกของฉันนะที่เธอจำเราไม่ได้น่า
แอนโฮโลแกรมของแม่นี่มันคืออะไร
การทำให้เข้าใจง่ายกว่าอธิบาย
ช่วยดิ
ยุติธรรมแต่ตัวเลือกสุดน่าสงสารตอนนี้เรามาทำสิ่งที่สะเทือนจิตใจกันดีกว่า ลาก่อนพ่อ
What?
เดี๋ยว
นี่เมื่อกี้พ่อมันเหรอ
Uzi ยิงสิถ้าเจอไม่พร้อมก็เอาปืนมา
ไม่โดน เสร็จฉันแน่
Uzi เธอสบายดีไหมเนี่ย
ไม่
เยี่ยมมากไอ้โง่
อ้าว
มันพัง โชคดีของเธอนะที่จะได้เป็นอาหารว่าง
แล้วเอ็นไปไหนเนี่ย
ในปากของฉันแล้ว
เออมาแล้ว
โอ้ยได้โปรดอย่า และก็ฉันจะต้องช่วยสิ่ง
เอ็นเวอร์ชัน Chainsaw Man ระเบิดเป็นจุนเลยอ่ะ
นั่นมันเป็นของจริงใช่ไหม
หลบหนีหลบหนี
ยังจะยังไม่ตาย
ออกไปเงียบเงียบ หลบหนี โอ้ย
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 โอ้ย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 
โอ้ย อ๋อมันก็คือไอตัวนั้นแหละเอาอุปกรณ์ต่างๆของคนที่มันฆ่า มาประกอบร่างตัวเองใช่ไหม
ตัวจริงใช่ไหม
Uzi ลูกกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
มันต้องมีอดีตอันเลวร้ายของนางเอกแน่เลย อย่าเข้าใจผิดนะเอ็นไม่ได้เป็นคนทำนะ อย่ามาโบยมั่วนะ หุ่นยนต์กระจัว
สวยมากใช่ไหมคุณแม่จะไปเปิดให้เองค่ะ พระพุทธโทษนะโรงงานอะไรเนี่ยเฮี้ยนเป็นบ้าเลยไอ้ผีเอ้ย
เฮ้ย
ปกติฉันไม่ชอบบุคลิกของนายอยู่แล้วนะ แต่นี่มันแย่กว่าเดิมอีก คือฉันถูกลงโทษเพราะอะไรอะ
เอาล่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Murder Drones อี พี สอง มันทิ้งปริศนาไว้เยอะมากเลยอะดูไปก็งงไปดูไปก็งงไปเออแต่ว่ามันก็ยังคงคุณภาพที่ดีแบบเดิมนะครับดูเหมือนว่าตอนสุดท้ายเนี่ย N กับ Uzi จะแยกกันแล้วใช่ไหมไม่เป็นทีมเดียวกันแล้วเหรอเอออะไรไม่รู้เต็มหัวไปหมดเลยตอนนี้มันมีทั้งฉายภาพอดีตแล้วก็ตัวละครมันคล้ายๆกันนะป๋าแยกไม่ค่อยออกนะใครช่วยลำดับเรื่องราวของตอนนี้ให้ป๋าหน่อยนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วก็อย่าสปอยนะลำดับเรื่องราวเฉยๆว่ามันมันคืออะไรมันมันอะไรยังไงบ้างนะครับเอาล่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ